เพื่อนๆวันนี้เขาจะมาแนะนำเควสงานไหว้วานของพ่อค้า ช่วยเหลือ พ่อค้าในการ ยกของเนาะ เรามาดูกันเลยว่าทำยังไงบ้าง ตอนนี้เขายังวิ่งยังไปไม่ถึงที่แบบพ่อค้าขายของเลย มาถึงปุ๊บให้เพื่อนๆกวาดสายตาหากล่องเลยเนาะ หากล่องไม้ ให้ทำการยกกล่องไม้ที่ตัวเองจะเอาไปส่งเควสเนาะ เมื่อเราส่งแล้วเนี่ย เราจะได้รับเหรียญรางวัลเนาะ มันแล้วแต่การส่งในแต่ละครั้งด้วยนะ ว่าเราจะได้อะไร เพราะว่ามันจะสุ่ม แต่ในเควสเนี้ยมันเขียนไว้ทั้งหมดของเขามันเขียนว่าให้ส่งทั้งหมด6ครั้งใช่ไหมล่ะ ก็ ทำจนกว่าจะครบวัน บางทีก็แบบได้ยันได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่มาทำการยกกล่อง อันที่3ไปส่งกันดีกว่า นี่จะเป็นแบบกล่องใบที่3ที่แบบเขาทำการส่งเนาะ นี่จะได้ของรางวัลเยอะเลย มันขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะเพื่อนๆ เฮ้ยเราได้ราเมงอะ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรนะ แบบไปดูเฉยๆว่ามันคืออะไรสงสัย อยู่ไหนเนี่ยกล่อง นี่ กล่องพวกนี้ก็ส่งได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบกล่องน้ำกล่องอะไรแบบนี้เนาะ ปุ๊บ เหลืออีก2แล้ว นี่ เป็นไงล่ะ เหลืออีก1ครั้งนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็เหมือนเดิมกดแล้วก็ยกเหมือนเดิมเนาะ ลุ้นมากแบบ อุ๊ย อันสุดท้ายเราจะผ่านหรือเปล่า แล้วก็กดวางเนาะ นี่เราก็จะผ่าน quest แล้วเนาะ ถ้าว่ายังไงเขาก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe ช่องเขาให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ